ก่อนอื่น เรามาเช็คชื่อกันก่อน นะครับจะมีเพื่อนมาอีกไหม นะครับ จะมีเพื่อนมาอีกไหมนะครับเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ดูเลย นะครับ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ดูเลย นะครับดูตัดบิยานะลูก ประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อเช้า นะครับ เมื่อเช้านี้ใครดูได้ทันดูประชาสัมพันธ์บ้างลูก ได้ทันดูไหมนฤบดี ดูตับิยะ1 นาทีนะลูก นะครับ ครูจะ ไม่ตัดเองแล้วเพราะครูตัดเองมา5 คาบติดแล้วนะครับ แล้วเมื่อเช้านี้คาบ5 นาทีครูก็ตัดไปแล้วนะครับครูตัดบิยะไปแล้ว เชิญ ศิรพัฒน์ไอชารีฟเลยครับตับิยะเพื่อนอ่านเลยครับ ชารีฟครับ
ครับ
เชิญเลยครับ ชารีฟเชิญเลยครับ
ภาษาไทยใช่ไหมอาจารย์ภาษาไทยอย่างเดียวได้ไหมอาจารย์
เดี๋ยวนะนฤบดีเขาอ่านภาษาอาหรับให้ฟัง ทางนั้นนฤบดีอ่านภาษาอาหรับก่อนลูก
ได้ครับ
เดี๋ยวภาษาไทยเดี๋ยวค่อยแปล
หนูเขาให้อิสระมาไม่ครบอาจารย์
เฮ้ยอ้าว
วะอิซาฮุยยิตุม บิตาฮิยะตุน ฟะฮัยยูบิ อะฮซานะ มินฮาเอารุดดูฮาอินนัลลอฮะกานะอะลา
โอเคเอาย่าง อ้าวชารีฟ
เมื่อผู้อื่น อวยพรสู่เจ้าที่ดี กล่าวสลามหรือแสดงมิตรภาพที่ดี ดังนั้น สู่เจ้าจงตอบคำอวยพรที่ดีกว่า หรืออย่างน้อยตอบคำอวยพรที่คล้ายกัน แท้จริงอัลลอฮ์ทรงตรวจสอบทุกสิ่ง
โอเคนะครับ สรุปง่ายๆนะครับการกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับเป็นการกล่าวอวยพรนะครับการกล่าวสลามเราเนี่ยเป็นการกล่าวอวยพรนะครับขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านใช่ไหม นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ นะครับ ก็ขอให้ท่านพบกับความสันติสุขเช่นกันนะครับอันนั้นคือการกล่าวสลามนะครับต่อมาครูจะแชร์ให้ดูเรื่องงานนะครับ โอเคนะ เห็นไหมลูก มาที นะครับดูเรื่องงานม.3 หน่วยบันทึกการบ้านม.3 นะครับ ดูเห็นไหมลูกเห็นไหมนฤบดีนะวันที่24มีคณิตศาสตร์งานคู่สอบ สอน present นะครับ วันที่27เดือน9นะครับคอมพิวเตอร์แบบฝึกหัดนะครับ อันนี้นะแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับที่ครูจะให้เธอดูนะครับ แคปทันไหมนะเมื่อกี้แคปไว้เปล่า เอาใหม่เปล่า เอาใหม่ป่ะลูก เอาใหม่ไหม
เอาใหม่
แคปไปเลยลูก นะครับอันนี้งานม.3 นะครับ โอเคนะ1ครูจะนับ1ถึง3 1 2 3โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็น ตบิยาแล้วงานแล้วนะครับมีงานของอาจารย์ท่านหนึ่งส่งมาฝากให้ครูประชาสัมพันธ์ให้กับเธอ นะครับ ก็คืองานชิ้นนี้นะครับก็คือของวิชาเทคโนโลยีของอาจารย์เมธวีนะครับ แต่วันที่เท่าไหร่อันนี้ครูไม่ทราบนะว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเขาจะเก็บวันไหนนะครับก็คือแก้ปัญหาชุมชนหรือท้องถิ่นด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับแบบฝึกหัดที่1ถึง2นะครับอันนี้10คะแนนเขาแจ้งมานะครับแต่วันไหนนะครับเดี๋ยวหนูติดตามจากครูผู้สอนเอาเองชิ้นงานการออกแบบนำเสนอเทคโนโลยี10คะแนนนะครับอันนี้นะครับแบบฝึกหัด1ถึง2นะครับ10คะแนนนะครับอันนี้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและความรู้แก้ปัญหานะครับ สอบท้ายหน่วยเรื่องวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและความรู้การแก้ปัญหาอันนี้10คะแนนนะลูกโอเคนะนับ1แคปนะลูกนฤบดี พิยานนท์นับ1นับ2นับ3ครับ โอเคนะอันนี้แคปไว้นะลูกอันนี้ครูเมเทวีฝากมาให้ครูประชาสัมพันธ์ให้ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับงานในซีซ่าทั้งหลายแหล่นะครับ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ย นะครับ ตามให้เสร็จสิ้นซะนะครับ ตามให้เสร็จสิ้นเดี๋ยวครูดู นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องวิชากีรอตีนะครับ ไม่จำเป็นอย่าหยุดเด็ดขาด นะครับ โอเคนะวิชากีรอตี นะครับเดี๋ยวครูดูให้ ประชาสัมพันธ์เมื่อเช้านี้ดูแล้วนะใครลงบ้างห้องเรามีใครลงบ้าง ห้องเรามีใครลงบ้างลูก
ผมครับผม
คนเดียว นักเรียนตั้งเยอะเข้าคนเดียว นะครับ เดี๋ยวเช็คชื่อกันก่อน นะลูก เช็คชื่อกันแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะจากไปเดี๋ยวครูจะไปธุระด้วยนะครับ เช็คชื่อกันแป๊บหนึ่ง นะครับดูนะ เช็คชื่อกันแป๊บหนึ่งลูก 3/1 ภาพโฮมรูม โฮมรูมโฮมรูม ก้าวการอยู่ป่ะ เดี๋ยวไปดูให้หน่อย
ไม่อยู่ครับ
ก้าวการไม่อยู่ มีใครอยู่ อุมัตไม่อยู่ หวัดชารีฟมานุอยู่ป่ะ
อเดสครับ อยู่ครับ มาครับ
รัฐภูมิวงหาร รัฐภูมิอยู่ป่ะ
ไม่อยู่ครับ
อุมัตก็ไม่อยู่ มาดูครูนะลูก ดูนะ ป้อมยายอยู่ป่ะ รัฐภูมิไม่อยู่ป้อมยายอยู่ป่ะ
ไม่อยู่กัน
รัฐบดีโชคเกื้อ
ครับ
กิรติอยู่ป่ะชยานนท์สอีอยู่ป่ะ
อยู่ครับผม
ใช่ กัญญาจารีอยู่ป่ะ อาดิลัน นรุดีน กุไซฟ้า รามสา วานิ ขาเรง มาบุรงอ้าวแล้วมีใครตะใครเนี่ย เดี๋ยวก่อนไอชารีฟ เดี๋ยวคุณดูที่มีชารีฟชยานนท์ ปิติรับมาก ชยานนท์อยู่ เมธีสแอ เมธีสแอมีใครอีก กี่คนอ่ะ กี่คนนะฤบดีเธอดูดิสมาชิกอ่ะ ไม่นับครู
หมดแล้วครับ หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ครบแล้วครบแล้ว โคตรเยอะเข้าโฮมรูมนะครับเด็กขาดโฮมรูมเยอะมากนะครับ หรือว่าไปอยู่ห้องนู้นวะ หรือไปอยู่ห้องม.3 ก็ไม่มี นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมละหมาด อย่าลืมงานนะครับและกิจกรรมวันศุกร์นี้ต้องเข้าทุกคนนะลูกโอเคนะลูก โอเคนะ โอเคนะครับเมธีเปิดไมค์ดูอาปิดประชุมลูก
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ
อุมมาวะฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลา
อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ
อิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ
อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์